เออ
ใช่เหรอ
พี่ดาพี่ดาครับ น้องก็มาแก้บทครับ
แก้บทอะไรเอ
ไม่รู้
เอ่อดาวเป็นผู้ช่วยของอาจารย์สารยานะคะท่านให้มาแก้บทรอบสุดท้ายค่ะเอ่อนี่มาจากนครปฐมเลยนะคะเนี่ย
ครับผู้ช่วยอาจารย์สารยาครับผม
อ่าเชิญเชิญครับ
ครับ
อ่า นี่ค่ะ
นี่ที่อื่นมีให้ต้องสะบัดตั้งเยอะแยะมาสะบัดอะไรตรงนี้ไป นี่ช่วยติดเอฟเฟกต์ดีนะคะถ้าเกิดว่าระเบิดและนมแตกขึ้นมาจะรับผิดชอบไหม ทำมาแพงนะ โอ๊ยเบาๆหน่อยได้ไหมอะผมจะร่วงหมดหัวแล้ว สางดีๆได้ไหมคะใช้มือทำเบาๆอะค่ะได้ไหม เจ๊ เจ๊ เจ๊มานี่หน่อย
ค่ะ แสงนิดอะไรอีกคะ
นี่ทำไมไม่ช่วยดูแลบ้างเลยมัวแต่เล่นโทรศัพท์อยู่นั่นอะ
เล่นโทรศัพท์ที่ไหนคะนี่กำลังหาเด็กใหม่อยู่มาปั้น
อ๋อ นี่พอเห็นงานลดหน่อยจะถีบหัวส่งแล้วใช่ไหม เจ๊
โอ้ยเปล่าอุ้ยทำผมเสร็จหรือยังเนี่ยอะนี่มาทำผมต่อสิ
ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะงั้นเดี๋ยวดาวขอตัวไปนั่งดูตรงนู้นนะคะ
ครับ
โอเคครับเชิญนะครับคุณดาว
ไปเลย ครับผม
เมเมเม เข้าฉาก
เดี๋ยวขอปรับบทนิดนึงนะครับ
เอา นี่เขาเรียกเข้าฉากแล้วก็เดินไปสิ นี่แล้ววันนี้ก็ตั้งใจหน่อยนี่ยะเผื่องานหน้าเขาใช้โอกาสบ้าง เอาเดินให้มันเร็วๆสิ โอ้
มาแล้ว
อ่า เอาน้องเมย์ครับเอางี้นะครับ เดี๋ยวพี่ขอปรับบทนิดนึง เดี๋ยวน้องเมย์เข้าทะเลาะกับน้องพีมแล้วพระเอกเข้ามาห้าม ทำปืนลั่นใส่น้องเมย์ โอเคนะครับ เล่นให้เต็มที่เลยนะ
อืมรู้เรื่องแล้ว
โอเคทุกคนพร้อม
อ่ะทุกคนเตรียมตัว
พร้อมถ่ายพร้อมถ่ายไฟพร้อมเปล่า
จำบทได้ยัง
พร้อมนะพร้อมนะครับ
บทที่แก้บอกนี่
ไฟพร้อมนะครับ
นางสก๊อยหลังสวน คิดว่าปิดบังความจริงแล้วคนอื่นเขาจะไม่รู้หรือไง นางแอป นางไซลาย คนอย่างแกมันขี้อิจฉาปล่อยข่าวใส่ร้ายทำให้คนอื่นเขาตกงานดูถูกคนอื่นแถมยังไปแย่งผัวสาวแก่ที่เขาไม่มีทางสู้อีก แกมันเลว มันอ้าวไส้นะ อีกสักทีไหม
อย่าครับ ปล่อยเธอไป ที่ผ่านมาครึ่งเรื่องถือว่าผมมันโง่เอง อย่าไปซะ
อย่า
เดี๋ยวรอคิวจากพี่ เออ เฮ้ยพี่ให้คิว
มันจะกดวะ
ให้กด
ทำไมพี่ทำแบบนี้อะคะ ใช่ค่ะ
ยังไม่ได้สั่งให้กด
ผมขอโทษ ผมไม่ได้ตั้งใจ
เดี๋ยว โอ้
ฉันอโหสิให้นะ ขอให้ดวงวิญญาณของเธอ กลับไปที่หลังสวนเถอะนะ ไปค่ะ
คัด
เปลี่ยนฉาก
เฮ้ยไปดูดิ เฮ้ยดู
เดี๋ยวก่อนนี่ เมย์ยังไม่ได้พูดอะไรเลยอ่ะแล้วบทมันไม่ได้เป็นแบบนี้นี่ตอนจบมันไม่ได้เป็นแบบนี้นี่มันอะไรเนี่ย
มันไม่ได้จบแบบนี้หรอก เพราะฉันจะเพิ่มให้เธออีกซีนหนึ่ง
อุ้ยอุ้ยเอาเลยครับเจ๊จัดการมันเลยครับผม
ว่าแต่ว่าเมื่อกี้เนี้ย dialogue ทำไมต้องเป็นแบบนั้นด้วยแย่งผัวสาวแก่ไม่มีทางสู้อ่ะ
เด็ดเลยนะคะฉันนี่เหมาะกับการเป็นนักเขียนบทจริงๆเลยค่ะ
พวกแก อีป้าแก่แล้วทำไม แก่แล้วก็ยังดีกว่านางเอกในจอ แต่ว่านอกจอเป็นอีตัวแย่งผัวชาวบ้าน
นี่แกด่าฉันเหรออีแกอีป้า
แซ่บเวอร์ค่ะ
โอ้โหบอกเลยสถานติ่งครับ
ฉันไม่ได้ด่าแค่แกฉันด่าอีเจ๊แกด้วย
นี่ด่าฉันทำไมอ่ะ
ทำไม ชอบนักใช่ไหมคนที่มีเจ้าของอ่ะ
ฮะ อ๋อที่แกจะมาทวงผัวคืนใช่ไหมอีแก่อีป้าหน้าด้านไร้อย่างอาย
สู้เขาป้า
นี่แกถีบฉันเหรอ นี่แกตบฉันเหรอ ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว อย่าเลยค่ะอย่าค่ะอย่าอย่าอย่ามีเรื่องกันเลยนะคะอย่ามีเรื่องกันเลยนะคะขอโทษ ไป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  ฉันบอกแกแล้วใช่ไหม ว่าอย่ามาลองดีกับฉัน
นี่ครับ
น้ำกรด มันกรดแน่ๆเลยอะ
มันจะต้องปวดแสบปวดร้อนอยู่แล้วแหละ คาลามายผสมน้ำมนต์ทั้งแก้คัน ทั้งไล่ผี ผีที่ชอบแย่งผัวชาวบ้านไง
กลับนะครับเจ๊ กลับดีกว่า
โอ๊ยจับไปหมดแล้ว
โอ๊ยไม่ต้องร้องแล้วเขาบอกว่าคารามายไม่ใช่น้ำกรด โอ๊ย
อีป้าอีแก ฝากไว้ก่อนเถอะ
จะร้องทำไม
เจ็บใจอ่ะ เละหมดเลย